สารเตือนจากพื้นพิภพ เหล่าเทพจะตึงกำลังไว้ไม่ไหวแล้ว อนุภาคพลังดำนี้ไม่ได้มีแค่ที่ไทยๆแต่มันกระจายครอบคลุมไปทั่วทั้งโลก ย้ำทั่วทั้งโลกแล้ว นั่นมันอนุภาคอะไรกันท่าน ทำไมมันเยอะแยะมากมายดูน่ากลัว แล้วมีพลังงาน ไอสังหารทำลายล้างสูงขนาดนี้ ท่านเอามือวาดบนอากาศแทน แล้วก็มีภาพเบื้องล่างปรากฏขึ้นมาให้ดู สิ่งที่เห็นและคำเตือนคำสอน ต่างๆต่อไปนี้ ขอให้ทุกท่านทำใจให้เป็นกลาง ติดตามด้วยสติและปัญญา อย่าได้คิดเข้าข้างตัวเอง อย่าได้มีอคติ แต่ขอให้พิจารณาทุกอย่างตามความเป็นจริงกัน หาไม่แล้ว คงจะจนปัญญาที่จะช่วยได้ เพราะตอนนี้เบื้องบนเริ่มคัดแยกออกจากหินแล้ว ผู้ใดไม่รับฟังมีอคติ ปิดหูปิดตาตน ไม่ยอมรับความจริง ถูกกิเลสอวิชชาครอบงำจิต คนผู้นั้นจะถูกปล่อยทิ้งไว้ให้กลายเป็นเศษวิญญาณต่อไป จนกว่าจะหมดยุคของพระศรีอริยะเมตไตร และจะต้องรอจนกว่าจะมีพระพุทธเจ้า องค์ถัดไปมาโปรด ให้หลุดพ้นเท่านั้น หากใครพลาดลงนรก แม้จะมีพระพุทธเจ้า หกสิบถึงเจ็ดสิบ พระองค์มาอุบัติมาโปรด ก็ยังไม่แน่ว่าจะพ้นออกมาเลย ภาพที่เห็นในเบื้องล่างตอนนี้ เหล่าเทพและมนุษย์ต่างดาวจากดวงดาวต่างๆที่มีหน้าที่ ต่างพากันสร้างกำแพงมนขึ้นมาต่อต้านกับไอดำเหล่านั้น บางส่วนกำลังตึงตรา ตึงตะข่ายบางส่วนที่เริ่มปริขาด และมีแววว่าจะขาดมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเคร่งเครียด บางส่วนต้องซัดพลังเข้าใส่ไอดำเหล่านั้นอย่างสุดชีวิต เพื่อให้คนในม่านกำลังมนยังทำหน้าที่ต่อไปได้ ทุกท่านทำหน้าที่กันอย่างทุลักทุเล มีเสียงโหยหวน ดังมาจากม่านไอดำหนาแน่นนั้น ที่โดนพลังซัดเข้าไปออกมาตลอด ชวนขนหัวลุกเป็นที่สุด เมรีบเบือนหน้านี้ออกจากจอภาพ แล้วถามศิษย์พี่เหมยฮวาว่า มันเกิดอะไรขึ้นท่านพี่ แล้วไอ้ไอ้ดำๆนั่นมันคืออะไรกัน มันคงไม่ใช่สิ่งดีเป็นแน่ ทางศิษย์พี่เหมยฮวาจึงวาดมือขึ้น บนอากาศเหมือนศิษย์พี่เจียหลง และภาพที่ปรากฏก็คือ กรงฆ่าสัตว์ในทุกๆประเทศ ซากศพเด็กที่ถูกทำแท้งกองเท่าภูเขา สัตว์ที่ตายเพราะถูกทดลองทรมานต่างๆนานาในห้องแลบ เพื่อพัฒนายาทั้งหลายมารักษามนุษย์ คนที่ถูกฆ่าตาย วิญญาณสัตว์นรกที่หลุดออกมาเป็นต้น แล้วศิษย์พี่เหมยฮวาก็ถามเมกลับว่า เจ้าล่ะ เห็นอะไรในภาพ เจ้าเห็นหรือไม่ มีสัตว์กี่ร้อยล้านชีวิต ที่ต้องโดนฆ่าตาย เพื่อมาเป็นอาหาร ให้กับมนุษย์ได้กินกันในแต่ละวันทั่วโลก เด็กที่ถูกทำแท้งในทุกๆประเทศต่างๆทั่วโลกอีกเล่า วันละหลายสิบล้านชีวิต ชีวิตสัตว์และคนที่ถูกทดลองอย่างทรมาน ต่างๆอีกเล่า กว่าจะตายในห้องแลบทดลอง เพื่ออยากรักษาโรคที่เจ้าใช้กันในทุกวันนี้ ไหนจะดวงวิญญาณผู้ที่ถูกฆ่าตายในทุกๆวัน ทั่วโลกอีกเล่า แล้วไหนจะดวงวิญญาณสัตว์นรก มาร อสูรต่างๆอีกมากมาย เมื่อแรงอาฆาตทั้งหมดเหล่านี้มารวมกัน เจ้าคิดว่าจะต้านทานไหวได้อย่างไร แค่ลำพังดวงวิญญาณสัตว์ที่ถูกฆ่านำมาเป็นอาหาร วันละหลายร้อยล้านตัวทั่วโลก รวมกับวิญญาณเด็กที่ถูกทำแท้งในทุกวันนี้ เจ้าก็ไม่สามารถที่จะต้านทานได้หมดสิ้นแล้ว เพราะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นในทุกๆวัน แล้วภาพนั้นก็หายไป แต่จอภาพของศิษย์พี่เจียหลงยังอยู่ ตอนนี้เบื้องล่างสถานการณ์กำลังเลวร้ายในทุกขณะ เหล่าเทพต่างพยายามต้าน และซัดพลังงานเข้าใส่ แต่เหมือนว่ามันไม่ช่วยอะไรเลย เพราะเหมือนซัดพลังใส่อากาศ จำนวนวิญญาณต่างๆ ไม่ได้ลดน้อยลงไป มีแต่เพิ่มแรงอาฆาตมากขึ้น เข้าไปอีกมาก ตอนนี้เหล่าวิญญาณ พยายามทำลายกำแพงมนเข้ามาหวัง จะทำลายม่านตาค่ายแสง ที่เหล่าเทพต่างพยายามตึงกับพื้นดินไว้อยู่ เพื่อไม่ให้เกิดภัยพิบัติที่ร้ายแรงมากไปกว่านี้ แต่ไอ้ดำเหล่านั้นหวังทำลาย ต่างเกรี้ยวกราดตะโกนร้อง ด้วยความอาฆาตต่างๆนานา ว่าพวกมึงจะช่วยพวกกันทำไม ไม่เห็นหรือไงว่าพวกมันเลวระยำขนาดไหน มันทำกับพวกกูหนักหนาสาหัสแค่ไหนเล่า ทำไม ถึงยังช่วยกัน ทำไม ไม่ปล่อยให้พวกกูได้แก้แค้นพวกมันให้สาสม พวกมึงจะช่วยพวกมันทำไม พวกเราไม่ยอม พวกเราตายทรมานแค่ไหน พวกเขาต้องทรมานมากกว่าพวกเราร้อยเท่าพันเท่า ชีวิตแลกชีวิต อย่าหวัง ว่าพวกมึงจะช่วยพวกมันได้ สักวันจะเอาคืน ทวงคืนอย่างสาสม จำไว้ว่า พวกเราไม่ยอม พวกเราจะไม่มีทางให้อภัยพวกมัน พวกมึงจำไว้ ทุกวันนี้สำหรับทุกท่านที่ยังมีลมหายใจอยู่ มีโอกาสและมีบุญ ที่ท่านได้มาฟังบทความนี้ ถือว่าเป็นการทำบุญที่ได้อานิสงส์สูงสุด แกร่งสุดคุ้มค่าสุด เทวดาทุกชั้นฟ้าก็พากันแซ่ซ้อง สรรเสริญอย่างกึกก้อง นั่นก็คือการรักษาอุโบสถศีล หรือศีลแปดเป็นประจำทุกวัน เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ขอย้อนกลับไปในสมัยพุทธกาล เมื่อครั้งพระพุทธเจ้า ประทับอยู่ณพระเชตวันวิหาร ในกรุงสาวัตถี พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงธรรมแก่พระภิกษุทั้งหลาย โดยตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อุโบสถศีลประกอบด้วยศีลแปด ประกอบด้วย หนึ่ง การละเว้นจากการฆ่าสัตว์ สอง การละเว้นจากการลักทรัพย์ของผู้อื่นมาเป็นของตน สาม การรักษาพรหมจรรย์ และสี่ ไม่พูดโกหก และข้อห้าไม่ดื่มสุราและของมึนเมา ข้อที่หกเว้นจากการทานอาหารในยามวิกาล และเจ็ดไม่ชมระบำรำฟ้อน ขับร้องใดๆ รวมถึงไม่ตกแต่งตัวด้วยเครื่องหอมและดอกไม้ แปด ไม่นั่งไม่นอนบนที่นอนสูง พระพุทธเจ้าทรงเปรียบอานิสงส์แห่งการรักษาศีลแปดไว้ว่า พระราชาผู้มีราชสมบัติ และมีอำนาจ ปกครองสูงสุดในรัฐทั้งสิบหก ยังไม่สามารถเทียบเท่าผู้ที่มีรักษาศีลแปดประการนี้ได้ เพราะไม่ว่าชายหรือหญิง หากได้รักษาศีลแปดเมื่อตายไป ก็จะได้ครอบครองสมบัติอันเป็นทิพย์ของเทพยดา ก็คือเกิดบนสวรรค์นั่นแหละค่ะ และเปรียบเหมือนแสงรัศมีของพระจันทร์ ที่ข่มหมู่ดวงดาวทั้งหลาย ตัวอย่างอริยบุคคลในสมัยพุทธกาล ได้แก่นางวิสาขามหาอุบาสิกา ผู้บรรลุเป็นพระโสดาบันตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ และเป็นผู้ที่เพียบพร้อมไปด้วยทรัพย์ปัญญาและความงาม แม้กระทั่งล่วงเลยมาจนอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปี ก็ยังแยกไม่ออกว่าใคร คือนางวิสาขาและลูกหลานเหลน เพราะท่านงามอย่างเยาว์วัย อริยบุคคลอีกท่านหนึ่ง ก็คือท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี ผู้ที่ถือเอาวันพระเป็นวันหยุด และให้ทุกท่าน ทุกคนในเรือนได้พากันรักษาอุโบสถศีล พระพุทธเจ้าทรงมีพระดำรัสว่า สีเลนะสุขติงยันติ บุคคลใดจะมีความสุขได้ก็เพราะศีล สีเลนะโภคสัมปทา บุคคลใดจะมีโภคทรัพย์ก็เพราะศีล สีเลนะนิพพุติงยันติ บุคคลใดที่จะไปสู่พระนิพพานก็เพราะศีลนี่แหละ เมื่อตระหนักชัดเช่นนี้แล้ว เรามาชักชวนกันรักษาอุโบสถศีล ให้เหล่าเทพยดาดีใจกันนะคะ